โอ้โห ดูจากลักษณะแล้วครับผม รู้สึกว่าเฮาสิหนีออกจากหม่องนี้ยากนิดหน่อยนะทุกคนนะ แต่ว่าก็อย่าลืมไปครับผม หม่องที่มันจับเฮาเข้ามาเนี่ย เป็นกรงไม้ ขนาดกรงเหล็กแท้ๆ เฮายังหนีออกได้ กรงไม้มันสิไปเหลือหยัง เฮาหนีออกได้คือเก่าครับผม เอาสิ จับขังฉันเลย ฉันบ่ย้านดอก อย่ามาท้าฉันนะ ฉันเอาจริงนะเว้ย เฮ้ย ฉันเอาจริงนะ เอ้ย เอาสิ ฉันไม่กลัว โอเคครับ และนี่ก็คือแมปนี้เลย Escape Oni Pani นะฮะทุกคนนะ Pani Obby สิยากแต่ว่าชื่อแมปแหม <laughs> ซึ่งที่เกี่ยวกับบักอันนี้ครับ มันจับเฮาเข้ามาในสถานที่แห่งหนึ่งครับทุกคน ซึ่งเป็นกรงนะทุกคนนะ กรงไม้ที่แบบจะผุแหล่ไม่ผุแหล่นะฮะ บูลลี่นะ บูลลี่นะ บูลลี่ไปเลยจ้า เพราะว่าเบิ่งจากกรงแล้วครับทุกคน เฮาออกได้คือเก่าครับผม กรงเหล็กเฮาก็ออกได้เหมือนเดิมครับผม เพราะว่าเฮาผ่านพ้นพวกนี้มาแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวในครั้งนี้ครับ พาทุกคนไปลองเล่นกันเลยทุกคน ไปกันเลย ชวาบ เปิดเข้ามาดู โอ้โห ลักษณะภายในแมปครับผม ดูสิ มีสเปรย์ถูกพ่นไว้ที่กำแพงเต็มไปเลยครับผม ให้อารมณ์เหมือนเมืองมาเฟียเลยอะทุกคน นี่มันเมืองมาเฟียหรือเมืองยากุซ่าทุกคน น่ากลัวมาก ยากุซ่าจะเป็นฝั่งทางญี่ปุ่นนะทุกคนนะ ส่วนมาเฟียจะเป็นชาติตะวันตกครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่าลักษณะเมืองครับ มีความเถื่อนแล้วก็โหดมากๆเลยครับผม แล้วก็มีความเป็นประเทศญี่ปุ่นนะทุกคนนะ เพราะว่าเนี่ยมันเป็นของประเทศญี่ปุ่นครับผม เอาเป็นว่าสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือฟ้าวหนีออกจากเมืองยากุซ่าน่ากลัวน่ากลัวแห่งนี้ไปเลยกันดีกว่าครับทุกคน เห็นบ่ เบิ่งข้างหลังติล่ะ โอ้โห น่ากลัวมาก แต่ว่าคันมองดีๆครับ เหมือนเกมยุคเก่าอะ ที่มีความน่ากลัวหลอนๆอยู่ในตัวนะทุกคนนะ เป็นโปรแกรมเกมยุคเก่าเลย ซึ่งมันสิมีแบบประมาณนี้แหละ โอเค เป็นว่าฟ้าวหนีกันดีกว่า แฮงอยู่รู้สึกว่ามันจะเริ่มมีความน่ากลัวมาก ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นานเลยนะ ฉันกลัวมาก ดูข้างล่างสิ มันมีไฟด้วย ฉันไปละ รอฉันด้วย ไปด้วย น่ากลัว ไม่สนใจกินบะหมี่เหรอ ใครจะกินก็กินเถอะ ฉันไม่กินละคนหนึ่ง รอด้วย จะไปทางไหนดี โน่นเลย เฮ้ย เนี่ย คิดหรือว่าจะหนีฉันพ้นนะ ไม่มีใครหนีรอดจากที่นี่ได้หรอกเลย บอกเลย เชอะ ฉันบอกเลยว่าฉันหนีรอดได้ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ออกไม่ได้ทุกคน ฮ่าฮ่า ตรงนั้นมันมีบาเรียกั้นไว้น่ะนะ ฉันบอกเลยว่าออกไม่ได้ อย่ามัวแต่พากย์อยู่เลย รีบหนีดีกว่าเพื่อน โอเค เฮ้อ ตอนนี้นะครับ ทำการไต่ข้ามกำพงกำแพงไปก่อนเลยนะฮะ อันนี้คืออะไรอะ หยิบได้ใช่ไหม โอเค อันนี้คือเงินนะฮะทุกคนนะ เฮ้ย ฉันเจอมาแล้ว อยู่นั่น อ้าย ทุกคน มันคนเร็ว มันเร็วเร็วเลย เฮ้ย บอกแล้วว่าอย่าท้าฉัน ฉันวิ่งเร็ว โอเค งั้นไปละกัน ตรงนี้ครับ ผมสิบ่อ้อมค้อมให้มันนะทุกคนนะ รู้สึกว่ามันสิไล่เฮาเร็วมากๆเลยอะ เฮ้ย ข้างหน้า เฮ้ย เจอมันแล้วหนึ่งตัว ทำไงดี ไปละ เออ อ้าย อ้าย โอ้โห โอ้โห ทุกคน มันเร็ว เร็ว มันเร็ว เร็ว ชึบ เออ ไปไม่ถึงฝั่ง ได้เงินแล้วครับผม ได้เงินแล้วจะรออะไร ไปทางนี้นะครับผม จึ๊บ นี่ กด โอเค เป็นเส้นทางตรงเหมือนเดิม มันนำมาเลยบ่ เอ้า โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ นึกว่าจะไปเกิดพุ้น ได้อยู่ มันยังเกิดอยู่หม่องนี้อยู่ แล้วนี่คืออะไรอะ เฮ้ย Caution Oni in area พื้นที่ของโอนิเหรอ แล้วเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดนี่ อ๋อ หยิบนี่ขึ้น เฮ็ดจั่งใดต่อ ทุบแม่นบ่ อ๋อ เป็นการทุบครับผม โอเค เออ เลิศ เอาละครับทุกคน พอเข้ามาสถานที่แห่งนี้ครับ รู้สึกว่าเมืองแห่งนี้ครับ จะเป็นเมืองของปีศาจตัวนั้นนะทุกคนนะ เบิ่งแล้วเหมือน เดี๋ยวนะ ผมว่ามันเป็นเกมยุคเก่าแท้อะทุกคน เบิ่งจากลักษณะทางกายภาพแล้วทุกคนเห็นบ่ เฮ้ย เอาจริง เนี่ย เป็นภาพ 2D มาเลยอะทุกคน อุ๊ย ทุกคน มันน่ากลัวอยู่นะ แอบน่ากลัวหลอนอยู่นิดนึง แล้วข้างในมีอะไรเนี่ย เอ้ย สนใจซื้อซาลาเปาไหมไอ้น้อง ไม่ซื้อหรอกพี่ ผมจะออกจากที่นี่ มันดูน่ากลัวแปลกๆ อะ โอเค เอาจริง ผมเล่นไป ผมบ่ได้ผิดติ ผมบ่ได้ผิดติ มันมาแล้ว มันมาแล้ว อุ้ย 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 แอบก่อนเลย แอบก่อนเลย ตรงแถบน่านน้ำนี่ครับทุกคน ตรงนี้มันจะมีความน่ากลัวมากๆ เลยอะทุกคน มึง แถบนี้ไม่มีคนเลย อาศัยอยู่สักคนเดียว มีแต่ไอ้ตัวบ้านี่มันอยู่นะทุกคนนะ โห เอาจริง เมืองที่มีแสงสีแบบนี้ เป็นผมคนหนึ่งน่ะบ่อยู่ มันดูแปลกๆ อะ ไอ้ แล้วใครจะไปรู้ว่ามันมีเลเซอร์แล้วเนี่ย เอ้ย เลเซอร์มาแต่ไสวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ คือเฮาต้องคอยระวังครับผม โอเค จากนั้นครับผม เฮาสิทำการไต่หม่องนี้ขึ้นไป ฮึสะ โอเค เลิศ เอานี่ เฮารับบทเป็นแมวแล้วหนึ่งนะฮะ ไต่หลังคาไป ไต่หลังคามาครับผม เอาละ กดหม่องนี้ครับผม ปึ๊บ จากนั้นพอกดปึ๊บ หม่องนี้มันสิเป็นทางออกครับผม เย้ วู้ กระโดดข้ามไปเลยครับผม เย้ ฮึบ เอาละ ออปปี้ไปฝั่งนี้ครับ จึ๊บ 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 อันนี้ครับ ไอ้เชี่ย เออ เอา ฮึสะ โอเค โอ้โห จุดยากครับผม คือจุดนี้ครับผม คือต้องเดินไปแบบนี้ใช่ไหม เออ โอ้โห แล้วไงต่อเนี่ย แล้วไงต่อ ต้องเดินไปแบบนี้ใช่ไหม อ้าว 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 เชี่ย เชี่ย โอ้โห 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 เกือบตาย เกือบตาย เชี่ย แล้วไงอะ เออ โอ้ รอดมาได้ครับผม เออ เลิศ เอาละครับทุกคน หลังจากนั้น เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย มีไม้แหลมๆ สักลงมา โอ้โห น่ากลัวขนาดนี้ เอ้ย หลบก่อน เออ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ครับ เราต้องหลบหลีกสกิลขั้นเทพครับผม ซึ่งมันจะมีไม้อิหยังก็บ่รู้สักลงมานะทุกคนนะ น่ากลัวมาก ตอนนี้ครับ เราเข้ามาสู่โซนป่าไม้แล้วนะทุกคนนะ ตรงบริเวณนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นป่าไม้ แต่ว่ามันก็ยังคงมีความบ้านเรือนตั้งอาศัยอยู่ เป็นบ้านแบบที่มันบ่แม่นบ้านคนนะ มันเป็นแบบเหมือนศาลเจ้า เหมือนศาลหยังไปเลยอะทุกคน เอาจริง เอาละ ลูกศรชี้ไปทางนี้ครับผม ต้องไปฝั่งใดกันแน่นี่ เชี่ย อย่าว่าเข้าไปในน้ำนี่เด้อ โอ้โห ข้างล่างมีน้ำอะไรก็ไม่รู้ด้วยเนี่ย น้ำสารเคมีเต็มไปหมดเลย โอเค แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อ ต้องไปเอานี่ก่อนเห็นบ่ พลั่ว โอเค ชึบ หยิบพลั่วมาแล้วครับผม เหมือนจะเป็นการขุดลงไปใต้ดินครับ เอาละ ขุด ชึบ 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 ลึกมากแม่ ลึกมาก เอาเท่านี้แหละ มันไปเลยแล้วกัน ยูฮู จากนั้นจั่งใดต่อ คนเดี๋ยวเด้อ ไปฝั่งนี้เห็นบ่ อย่าว่านะ นรก เออ นรกจริงด้วย เอาแล้วไอ้นี่มันคิดจะฆ่าเราทางอ้อมเลยหรือเปล่าเนี่ย แล้วไงต่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮึบ กระโดดข้ามไปฝั่งนี้ครับผม แล้วก็ปูดครับมานี่ โอ้โห ตาย ต้องรอให้จังหวะนี้มันลงลงมาก่อนนะครับผม จากนั้นยังไงต่อ ยังไงต่อ เออ คือ เออ เลิศ อู้ ไปทางไหนต่อละบาดที่นี่ เดี๋ยวเด้อทุกคนเบิ่งก่อน ฝั่งนี้มันอาจจะไปได้ครับผม แล้วเราต้องค่อยหลบลาวานี่พร้อม โอ้โหย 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 มันโหด โหดเหมือนกัน เออ เฮ้ย หลบหลีก ชึบ แต่ก็รอดมาได้ครับผม จากนั้น เฮ้ย เฮ้ย ไฟดับขนาดนี้ แล้วตัวบ้าอะไรเนี่ย โอ้โหย มันไล่มาแบบหวุดหวิด คิดหรือว่าจะหนีฉันพ้นนะ SGOT LAND เฮ้ย น่ากลัว ทางออกไปเนี่ย เออ โอเค เลิศ โอ้โห แมปนี้ พูดอยากรู้ว่าผู้ใดสร้างวะ แม่งโคตรสมจริงอะทุกคนเว้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ปึ้ง เบิ่งจากลักษณะเงาของหินครับผม เห็นบ่ หินเด้นี่ โคตรเนียบ โคตรรายละเอียด โคตรแจ๋วอะ เออ เอาจริง แล้วก็เหมือนเป็นการเอาเกมยุคเก่าอะ มาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมาก ซึ่งสิมาพร้อมกับความหลอน ความแปลกๆของภาพตะกี้เนาะ ภาพแปลกๆในเกมตะกี้อะ แบบลงตัวมากเลย เอาละ ข้ามมานี่เห็นบ่ แล้วยังไงต่อครับผม อ๋อ มันสิมีอันนี้โผล่ขึ้นมา โอเค เราต้องฟ้าวไปแม่นบ่ เพราะว่าหินมันสิเหมือนแบบ มันจะจมลงไปในน้ำตลอดเวลาครับผม เอาละครับทุกคนมา โซนนี้ครับ รู้สึกมันสิเป็น อ้าย เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ก้อนหินบ้า เออ เป็นเสาวัด เสาวัดโทโรอิ เทโรอิ ตุ้ย ถืกบ่บุ อ่านถืกบ่รู้คือกัน ฮึบ หลบหลีกก่อน หลบหลีกก่อน โอ้โห หลบไม่ทันครับผม ก็ต้องพยายามหลบหลีกแสงเลเซอร์พวกนี้ก่อนครับ บ่งั้นแล้วก็มันได้ผ่าโตเฮาตายแท้ๆครับผม เอาละครับทุกคน สถานที่นี้ครับ เหมือนสิเป็นอีหยังบางอย่างนะทุกคนนะ เฮาต้องเข้าไปข้างในแม่นบ่ โอ้โห ดีอยู่นะครับทุกคน รู้สึกว่ามันบ่ค่อยแลก บ่ค่อยหยังเลย เอ้ย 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 ไม่แลกอะไรเหรอจ๊ะ ไม่แลกก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ เราจะได้ไม่หงุดหงิดไงล่ะ เออ ต่อให้ไม่แลก แต่แกมาไล่ฉันก็หงุดหงิดเหมือนเดิม โอเค เข้ามาข้างในเลยครับ นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มีอะไรก็ไม่รู้ เออ ว่ากับดักโคตรเยอะแล้วนั่น โอ้โหย ฉันอยากออกไปมากเลย ฉันออกไปไม่ได้
จริงด้วย ฉันอยากออกไปไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย เอาไงดี เอาไงดี เดี๋ยวได้นะ ไปฝั่งไหนเนี่ย เออ คืองงนะ เอาจริง งงมาก แล้วนี่อะไรเนี่ย เป็นแสงสีแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ ไซเบอร์พังก์อะ เออ มันเหมือนอยู่ แต่ว่าเป็นไซเบอร์พังก์ที่เป็นแบบเกมยุคเก่า แล้วเขาต้องเข้าไปเฮ็ดอิหยังหม่องใดกันแน่เนี่ยครับทุกคน ผมงงมากเลยอะ เดี๋ยว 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 เอาจริง ต้องไปฝั่งนี้ใช่ไหม รู้แล้ว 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 ไปฝั่งนี้ โอ้โห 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 เออ เลิศ เอาละครับทุกคน ขึ้นมาหม่องนี้ครับผม ชึบ เกาะหม่องนี้ เออ ยังไงต่อ ดี ลูกศรชี้ไปทางนี้ครับ ไปสิ จะรออะไรล่ะ โอ้โห ข้างล่างมีแต่แม่น้ำ แม่น้ำอะไรก็ไม่รู้ เฮือ เข้ามาแล้วครับผม ตรงจุดนี้ครับ รู้สึกว่าจะมี โอ้ย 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 อุปสรรค อุปสรรคเยอะมาก โอ้ย สิไปจังไดก่อน เฮ้ย โอ้โห เห็นชะตากรรมเลย ไปไสละบาดที่นี่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ จะอีหยังล่ะ ลอยไปลอยมาอยู่ เฮ้ย หลบครับผม หลบ บ่รู้ว่าแสงอีหยังก็บ่รู้ หลบก่อนตอนนี้ อ๋อ ฮือ หลบไม่ทัน ฮึบ หลบ มันมาฝั่งนี้แน่ๆ มันมาฝั่งนี้แน่ๆ ฮึบ นี่ เอาไงครับผม เอาไง รอดไปแล้ว โอ้โห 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 น่ากลัว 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 เอ้ย เอ้ย นี่ เอาไง เอาไง โอ้โห หลบ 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 สกูปี้ สกูปี้ดู อาชีพจะ เออ เลิศ ฮู้ นี่ละ บอกเลยว่านินจายังเรียกพี่นะฮะ เออ และนี่คือ โอ้โห ตอนนี้ครับ เฮาเข้ามาสู่ใต้ชั้นหลังคาแล้วนะทุกคนนะ สิ่งที่เฮาต้องระวังก็คือพื้นฐานทั่วไปของโรบล็อกเลยครับ ก็คือกับดักอันนี้นะฮะทุกคน แล้วก็ทางนี้ไปได้ไหมเนี่ย ไปไม่ได้นะฮะ เหมือนมีอะไรตันไว้ก็ไม่รู้ อันนี้ครับ เขาให้ใส่มาสครับผม โอเค ยังไงต่อทุกคน ขึ้นหลังคาติบาดที่นี่ เออ เลิศ ไปทั่วทีปทั่วแดนละบาดที่นี่ เออ แล้วยังไงต่อ มันก็อืดแต่ว่า ยังไงอะ แกยังไง ต้องเดินต่อไปใช่ไหม เดี๋ยว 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 นี่ดี ลูกศรชี้ไปทางนี้ครับ โอเค ยูฮู เข้ามาหม่องนี้ครับผม ตอนนี้ครับ เฮารู้สึกว่าเฮาสิอยู่หม่อง โอ้ย คือ เดี๋ยว เดี๋ยว คือมันมีเขาวงกตติ เออ เอา ตาย เราสิรู้ติว่าทางไหนทางออกปะนี่เด้อ ทุกคน ชึบ มันต้องไปฝั่งไหนกันแน่เนี่ย ทางนี้ใช่ไหม ปึ๊บ โอเค ทางนี้ไปได้นะฮะ แล้วทางนี้ก็ไป อ๋อ มันจะเป็นการเชื่อมทางให้เขาเปิดไปแม่นบ่ เดี๋ยวเด้อ เอาดีสิ โอเค วู้ ถึงแล้ว เอ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย นายเป็นใครอ่ะ เอา หายไปละ โอเค เฮาได้ดีมา เฮาเทจังนี่ ฟันมันติ โอ้โห รู้เลย มาเจอกันสักทีนะ SGOT LAND มันวิ่ง มันวิ่ง เฮ้ย นี่ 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 เอาไปกิน เอาไปกิน ไปกิน ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอก <laughs> เอาไปกิน เอาไปกิน นี่ ไม่โดน เออ อ้าว What? โดนนิดเดียวก็ตาย อ๋อ ตายแล้วเลือดบางนี้มันก็ยังคือเก่าครับผม โอเค เดี๋ยว ไปเอาอาวุธก่อน ยังไม่ได้อาวุธเลย ชึบ โอเค ได้อาวุธแล้ว ผมบ่ทันได้ยิงเลย ตายซะงั้น เอามา เอาใหม่ เอาใหม่ครับผม เอา คือมึงสิ กูบ่ทันได้พร้อมยิงเลย เดี๋ยว ชึบ หลบก่อน หลบก่อนเลย อันดับแรก มา มาติ มาติล่ะ มาติล่ะ นี่ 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 เอาดิ เอาดิ นี่ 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 โอ้โห มันจะมีเลือดอีกซ้ำสองครับผม เออ เอาละครับ ถึงแม้ว่ามันสิยิงยาก แต่ว่าเลือดมันก็ยิงตายไวครับผม แล้วเฮาก็ซัมมอนหมดนะครับ ก็หลบมาก่อนเลย นี่ โอเค สีแดงๆ แบบนี้มันโกรธ มันโกรธเกรี้ยว เอาไง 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 เออ เฮ้ย ไม่ยอมหรอกนะ บอกเลย งานนี้ฉันจะเอาแกตายให้ได้ อีกนิดเดียว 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 ขอรัวๆ ขอรัวๆ นี่ เอาสิ ตายก็ตายคู่เหรอวะ เออ เย้ เรียบร้อยครับผม ตายแล้วครับผมเนี่ย ไปกินย้ำๆ ฉันยอมแพ้แล้ว โอเค แล้วนี่อะไรอะ เฮ้ย มันจะเป็นพิธีกรรมครับผม เหมือนเขาปลดปล่อยหยังบางอย่างออกมาแล้วอะ แล้วยังไงต่อ เขาต้องไปยืนอยู่นี่บ่ โอเค ยูฮู เสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับการเล่นแมปนี้นะทุกคนนะ โอ้ เล่นไปแล้ววินเลยทุกคน เพราะว่าต้องขอบอกก่อนว่าแมปนี่นะ มันเป็นแมปที่ อย่างที่เห็นเนาะ เห็นบ่ มุมเนี่ย มันสิเหมือนแบบภาพเกมยุคเก่าอะ เป็นภาพ 2D เลย สองมิติ เล่นแล้วมันสิรู้สึกแบบวังเวง น่ากลัว อึดอัด แปลกๆ นะทุกคนนะ ผมเบิ่งภาพพวกนี้แล้วมันจะรู้สึกแบบวินๆ ไปเลยอะทุกคน เออ ก็ต้องขออภัยนำนะ เพราะว่าตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว เวียนหัวมาก เออ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนนะ ลองมาเล่นเบิ่งสำหรับใครที่มักแบบสไตล์เกมยุคเก่านะทุกคนนะเนี่ย ตอบโจทย์เลย เป็นแบบสไตล์แบบญี่ปุ่น เกมญี่ปุ่นโบราณ เกมญี่ปุ่นเก่าๆ เออ โอเค มาในครับ ในครั้งนี้ครับผม ก็เอิ้นว่าคันไผมักนะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย